ตอนนี้เราก็เลาะเต็นท์มาถึงคอกเพิ่ม <laughs> ทรัพย์นะคะพี่สวัสดีค่ะเดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำตัวแป๊บหนึ่งนะคะ
ครับผมเป็นคน ได้รับหน้าที่จากเสี่ยแซกเจ้าของคอกเพิ่มทรัพย์ฟาร์มให้มาดูแลวัวเอามาประกวดวันนี้2ตัวครับผม
ค่ะ เสี่ยแซกไม่มาเหรอคะ
ครับเสี่ยแซกอยู่ต่างประเทศครับ
อ๋อระวังนะ <laughs> โอเคค่ะตัวข้างหลังนี้ชื่อว่าอะไรคะ
ตัวนี้ ชื่อว่าซุปเปอร์แชมป์ครับผม
ซุปเปอร์แชมป์นะคะน้องอายุเท่าไหร่แล้ว
15 เดือนครับผม
ค่ะเป็นลูกของใครคะ
เป็นลูกของแชมเปี้ยนอีสานกับแม่สายแดงดวงดีครับผม
ค่ะ อันนี้เอามาประกวดใช่ไหมคะ
ใช่ครับเอามาประกวด
ได้ประกวดหรือยัง
ยังครับรุ่นต่อไปครับ
อ๋อรุ่นต่อถัดไปจากนี้เลยก็จะไปประกวดแล้วเนาะ
ครับผม ครับผม ครับผม
น้องเคยผ่าน สนามประกวดที่ไหนมาบ้างคะ
ยังเลยครับเป็นสนามแรกของเขาและเป็นวัวตัวเดียวในไทยที่ซื้อกลับมาจากเขมร
อ๋อเหรอ
ครับผม
อ๋อวัวตัวนี้คือซื้อกลับมาจากเขมร
ใช่ครับ
คือก่อนหน้านี้เราขายไปที่เขมร
ใช่ครับเขาขายไปพร้อมแม่ตอนประมาณเดือนหนึ่ง
อ่า
ครับผม
แล้ว เจ้าของวัวเพิ่นชอบอะไรในตัวเขาถึงได้ไปซื้อกลับมาคะ
แกชอบไอ้ กระบาล ทรงหูแล้วก็กระดูกครับผม แล้ว
ในเรื่องของหน้านี้พ่อของเขาเจ้าแชมเปี้ยนอีสานก็คือ
ใช่
ให้หน้ามาแบบนี้อยู่แล้วถ้าเป็นลูกของเขาเนาะ
ใช่
อืม โอเคค่ะถ้าสมมุติว่าอยากจะไปชมตัวจริงเขาเนี่ยคนที่ดูคลิปอยู่ไปที่ไหนคะ
ไปที่ อำเภอคอนบุรีครับผม จังหวัดนครราชสีมาครับ
อ๋อ โอเคค่ะ
ครับเบอร์
ได้ยินแว่วๆมาว่ามีคนมาทาบทามแล้ว
ใช่ครับผมมี ฟาร์มใหญ่ในสารคามเจ้าของพ่อพันธุ์ดังตัวหนึ่ง
อ่า ค่ะ
ครับผม
มาทาบทาม
มาทาบทามแล้วครับแต่ราคา ไม่แน่ครับน่าจะหลังจากกลับไปจากงานก็น่าจะมีการ เปลี่ยนมือเกิดขึ้นครับผม
อืมแย้มๆได้ไหมคะว่าหลักไหนนะราคาเนี่ย
อยู่หลักหกครับผม
<laughs> หกหลักขึ้นไปแน่นอนนะคะสำหรับตัวนี้เนาะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับผม ใช่ครับผม ครับขอบคุณครับ